หาซื้อแต่ของเก่า
หมดหม่องเพิงแล้วครับสงสัยสิมาบวชล่ะ
นอนแมนวัดนี่
<laughs> นอนวัดบ่เอามื้อนี้ มื้อนี้ก็สินอนวัดนะครับ
เออ พอดีตัวพ่อรถเกียรติก็ไปเบิ่งเป็นหยังนั่น
ฮะ
สีแดงๆเออ
สีแดงบ่ โอ้ยเนาะ
โอ้
หล
ยางก็แค่นี้เลยล่ะ
วงพ่อเอ้ยมื้อแลงให้ลูกหลานนอนนำหน่อยเด้อ เอ้าหลวงพ่อคือมีรถเกียรติวะ หลวงพ่อคือมีรถเกียรติวะ
เออกันนี่แหละแล้วว่าเราจะขายนี่
อ๋อ หลวงพ่อสิขายรถเกียรติให้ไปนี่เรา
อู้
ฮะ เป็นไรเรา
นี่ นี่ตื่นอยู่ล่ะ
แม่นบ่ลงไปสำรวจมั้ง เดี๋ยวลงไปสำรวจเบิ่งก่อนครับ
ไปมั้ยนะ
เออ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นหลวงพ่อเพิ่นขายรถเกียรติ
นะเบิ่งนะเบิ่ง รถน้ำตัวน่ะ
แม่นบ่ โอ้ยน้องเอ้ย โอ้ เราว่ามันคันน้อยๆบ่แม่นน้อยตัวนี้นี่เรา เอามันยี่ห้ออิหยังบัดนี้
คุณครู
มีสู้บ่
เออพี่น้อง จับผมเจีย
อ้าวละบาดนี้
เดี๋ยววันจะตกนี่
เอลโอนเกียร์ทอก เอาแม่นมันสิแม่นอยู่บ่นี่เรา มันแม่นอยู่บ่คันนี้ เอาปากเป่าลมมึงไงเถอะลมมันขึ้นก็ติ เอาแกก็งามอยู่เดะนี่เรา
อ๋อแต่ละงามบ่ได้ละบ่รวมแล้ว
เออ
มันบ่ใกล้ๆกันคือไม่อยู่
เออแกก็งามอยู่ดิ ตัวอย่างแกหลวนวะ เรื่องเครื่องเรื่องปั๊มแกก็ดีอยู่ดิ บ่มีเยิ้มเลยวะเนาะ มีปั๊มลมพร้อมเบรกที่ฟรีวะอย่างงี้เรา <laughs> ฮะแม่นปั๊มลมบ่นี่
เดี๋ยวกินเบิ่งหัวน้ำก่อน
สงสัยเด้อพี่น้อง
เอาจริงแล้ว
เอาจริงแล้ว
น้ำมัน มีเสือเนาะ
มีบ่ เอามันผมว่ารถมันบ่ได้เสีย
แต่อยู่ห้อง
เบิ่งปั๊มมันครับนี่ แฮงดีครับเดี๋ยว มันรุ่นอีหยังดอกนี่เดี๋ยวข่อยเบิ่งก่อน เพจนั่นน่ะอยู่ทางพุ่นนะ อ๋ออิหยังนี่ รุ่นนี้หยังวะเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง เอลออนนะครับเอลออนเอลออนเอลออน เอ๊ะนี่แกก็ถี่อยู่นะ
เออตัวนี้ก็บ่จุกจิกตัวไม่ไหน
ฮะ
ตัวนี้ระบบบ่จุกจิกอยู่
แม่นบ่ เอาเบิ่งดีๆเบิ่ง เอาสูบลมขึ้นนี่ก็สิบ่ดีอยู่ว่าหยังเรา สูบลมขึ้นนี่ก็สิบ่ดีอยู่วะ
เดี๋ยว รถใหม่ตัวนั้นมันรถเก่าตัว
อันไหนก็
รถใหม่ตัว
รถใหม่อยู่ รถใหม่อยู่เด้งามอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งครับนี่ เครื่องขมิ้นขมิ้นคือกันนี่เรา
โอ้ยบ่ได้ทำงานมา
เนี่ยเครื่องเป็นฝาปล็อกไปแลกไงไหมอาจิแมนครับ แม่เบิ่งได้ชาติแกไหม เบิ่งพวกนี้แกก็ยังดูดีอยู่นะครับ ยังดูดี เอาเพจมันอยู่ไสวะ มันอันไหนก็มิตซู แผ่นเพจบ่มีครับ ฮ้อนแท้วะ แม่งสีแดงวะ อย่างเท่ว่ะ สีส้มว่ะ
เบิ่งเดิมนี่แหละนาย
เบิ่งไอ้พวกนี้แกคือบ่ใช่เรานี่พวกนี้ โอ้ แต่ว่าของแกขวมใบมีด อันนี้บ่ได้วะ ขวมใบมีดไอ้ไฮดรอลิกบ่ได้ไหม แกต้องใส่แบบหมุนคือเก่าครับ โอ้ ตัวนี้ก็ไฮดรอลิก แต่ว่าเบิ่งตามพวกนี้แกก็งามอยู่เด้นี่ เบิ่งจั่งซี้ เบิ่งจั่งซี้แกก็ยังดูดีนะครับ แกก็ยังดูดีนี่ พวกสลักพวกหยังจั่งซี้น่ะ เบิ่งอะ แกก็ยังดูดีหมดอะ เอา แล้วแกก็เดิมดีเด้นี่เรา
สภาพมันใหม่อยู่เด้
เออ เนี่ยเบิ่งพวกอันนี้แกก็ยังดีอยู่เด้นี่ เบิ่งจั่งซี้ ซีลกระบอกแกก็ยังบ่มีรั่วจักโตเด้
เอาแบบนี้บ่ มันจั่งบ่คือหมู่เฮา
เอาแบบนี้บ่
เออ
อีสีอย่าไปงึดว่าแต่มันใช้งานได้ไหม ว่าแต่มันใช้งานดี รุ่นอีหยังครับ ผู้ใดฮู้บอกผมหน่อยเด้อ ไอ้พวงมาลัยนี่มันล้มบ่ได้ มันว่าหยังเหรอ เบรกทีวีได้นี่ เบิ่งแป้นเหยียบแกเป็นจั่งซี้ ปั๊มลมแก เออ โอ้ เหยียบมือกันแหม <laughs> โอ้ ขับรถให้นั่งอย่างดีแล้วนอนโกนสูดๆ อยู่นี่แหม เฮ้ย
นี่ แม่นมัน โอ้ย ไปแล้วบัดนั้นนี่
โอ้
ว่าทางคุณ
เบิดคู่กับสาวหั่นแหล้วเนาะ
เดี๋ยวไปบ่ได้
บ่ไป บ่ไป คือว่าหยังเรา
คือ
คือ
ตัวเกียร์มันนี่แม่น
เอาออกบ่ได้บัดนี้ เอา
โอ้ย นี่เขาก็ยืนจังซี่เลยนี่ จังซี่เลย
จังซี่เลยบ่
เอาท่าน่ะ นี่แหละคุณขี่รถฝันมางั้น
โอ้ย พาขี่รถมาตั้งแต่ราชบุรีขึ้นทางด่วนเป็น 100 กิโลไปแล้ว โกนอยู่สูดสูดอยู่ ง่วงนอน ง่วงนอนผู้เดียวบ่ว่าคิดว่า เพิ่นหูเมียขึ้นมา เฮ้ย กูบ่ได้หลับเด้นาย เพิ่นว่า กูนอนคิด กูคิดเบิ่งอยู่นี่ว่ากูสิเฮ็ดจั่งใด เพิ่นว่า <laughs> พู้นน่ะ พู้นน่ะ ทำท่าใส่เกียร์คือแต่เด้มื้อเนี่ย ปานว่าขับเป็น
ตัวสีสันคือไหววะ
ฮะ
เอฟซีว่านู่นไหน
สีสันนี่อย่าไปงึดมัน สีสเปรย์กระป๋องอยู่บ้านเฮามี
บ่ได้มียางขาย บอกนำ
ยาง เดี๋ยวเบิ่งเบอร์ยางกันนี่แล้ว 1,300 ขอบ 24 เอาหน่อยนี่ 13.00 ขอบ 24 อยู่ไสมีขาย บอกแน่ แต่ว่าข้อยก็สงสัยมาหลายเที่ยเลย โดนแล้วว่า เป็นหยังรถเกรดนี่ล้อหน้ามัน เขาคือใส่ยางกลับลายวะ หลายคันแล้วเด้ครับ ล้อหน้าเขาเจ้าสิใส่ยางกลับลายไหม
มันสีเดิมใช่ไหม
เอา รถมันก็บ่ขี้ร้ายเด้นี่เหรอ
มันสีเดิมนี่ บ่แม่นรถสี
เบิ่งครับพวกข้อหมาพวกหยังแกก็ยังบ่หลวมแม่นหยังเหรอ
อืม
เออเบิ่งจั่งซี้แกก็ยังงามอยู่นะครับนี่จั่งซี้ แกก็ยังดูดีโอ้มิตซูจริงๆด้วยตะเหลา
นี่ตู้
ครับนี่เพจแกอยู่นะข้างหน้านี่ MG40C โอ้
ที่อะไร ที่ก็มาสุด
แต่ว่าอะไรเด้อนี่ก็สงสัยอยู่
ว่านี่ คือกันนี่
ฮะ เบิ่งแต่ว่าพวกนี้แกก็มีรอยใช้งานแหน่อยู่ นี่พวกจั่งซี้ ก็ธรรมดา เบิ่งจั่งซี้แกยังดูดีอยู่นะครับนี่
แสนห้าจะได้ถาม FC ของพ่อวันนี้เขียวยังเต็มเลยนี่
เท่าใดเกาะ
150,000
150,000โอ้จองหองมาตีราคาเขา150,000มิตซูจริงๆด้วย เป็นไงพี่น้องเป็นตาคือบ่หมู่เฮา
โอ้ย กูมักแม่นตัวนี้ล่ะกูบัดนั้นนี่
โอ้ยอย่าว่า แต่มันงามอยู่นี่เราเบิ่งว่าเบิ่งพวกสลักพวกสายแกก็บ่ทันมีเก่าเด้เจ้าเบิ่ง
มันที่เดิมนี่ล่ะ
นั่นเห็นบ่พวกจั่งซี้แกก็ยังแน่นดีอยู่
อืม
เบิ่งสลักข้อหมายแกก็ยังใหม่ๆอยู่แหม สายไฮดรอลิกนี่ใหม่เกือบทุกเส้นเนาะเบิ่งว่า เบิ่งจั่งซี้จั่งซี้ เบิ่งพวกจั่งซี้แกก็บ่ทันขี้ร้ายแหม
มันเป็นค่ายรถเขาใส่มาใหม่ๆอยู่
แต่เบิ่งใบมีดใบมีดแกก็
เต็มแล้ว
เออ เบิ่งเหลี่ยมก็ยังคมอยู่แหม
เปลี่ยนยางอีกเท่าใดวะ
เปลี่ยนยางจักบาทเนาะนี่เนาะพี่น้องผู้ใดมียางอยู่หม้องใดขายถูกๆบอกหน่อยดู ข้อยสิเอาคันสีส้มนี่บ่ไปกับพ่อใหญ่เหลานี่อย่าเด้อ พ่อใหญ่เหลาเจ้าขับเป็นบ่นี่
เป็น
ฮะ
มันโยกๆ
โอ้ เฮ้ยว่างั้นเขาคือเชื่อมมันนั่นไว้เหรอ
เออ
นั่นไหมหม้องจับผานมันไหม
เออมันแตกบ่เงี้ยหรอก
แม่นบ่นิดหน่อยเนาะ แล้วค่อย ทดสอบเบิ่งก่อนมันทำท่ามัน
แต่ นายมึงเด้อโยกเออโยกตัวนั้นนี่ติดแล้วนะ โยกเบิ่ง
ยกแล้วนี่
เออ เอาพอเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
อืม
เข้าใจป่ะ โอ้เบรกมือพร้อม เป็นไงเฮา
เออนี่มันถัง ให้เราเรียกว่าเปิดมัน
เฮ้ยนี่นะ
เออ
มันเคยสิมันต้องโอ้หุ่นอยู่ทางหุ่นทางหุ่น
รถถังน้ำมัน
โอ้โหถังหยังวะ ถังน้ำมันวะนี่เหรอ
มันก็บ่มีซื้อน้อยอยู่แล้วเนาะ
ถังน้ำมันนี่เหรอ
นี่บ่น้อย
โอ้ไปสิแนมเห็นเนาะ มีอยู่
มีนะ
มี
หลายอยู่
พูนอยู่ก้นๆ นำหารถนี่โอ้ยปวดประสาทครับ โอ้ลงกันดีกว่า เดี๋ยวลงกัน เบิ่งไหม เบรกที่สี่ผมนี่พี่น้องนี่มีปั๊มลมมีหยังเรียบร้อยเครื่องแกก็งามอยู่แม่นหยังยังบ่ทันมีเยิ่มเลยแหม
มัน
เอ้ย
คือเอาแม่นี่ถาม FC มันก็ใส่วะนี่
มันพอใช้บ่ครับมิตซูตัวนี้ผู้ใดเคยใช้ก็บอกแหน่แล้วก็อะไหล่มันหายากหาง่ายส่ำใดบอกผมแหน่
ผมว่าเข้าไหนนะ
ไฮดรอลิกบ่ป่ะ
บ่
มันเครื่อง
มันเพียง
เบิ่งพวกสายพวกหยังแกก็ยังดีอยู่แหมเนาะ บ่ทันขี้ร้ายเด้อนี่ แต่ว่ามันเบิ่งสีมันก็เลยเบิ่งมันเฒ่าแหม สีมันบ่งามแหม
นี่ก็คือ นี่น้ำมันเหนียว
เฮ้ย <laughs> เบิ่งฝาอุดเขา นี่เบิ่งจั่งซี้แกก็ยังเดิมอยู่แหม เนี่ยพวกปั๊มจั่งซี้ เห็นบ่ยังบ่ทันมีรอยแกะเลย อันนี้ไดสตาร์ท หายังนี่ หาไม้แหย่เบิ่ง เอ้ามันสิเข้าท่าแล้วบ่พี่น้องเห็นจอดไว้เฮาก็บ่คิดพ้อเลยเนาะ
เก่าบางนั้นเรามีเบอร์แล้วบ่
เบอร์ผู้ใด
เราไปเบิ่งรถเกียร์รถ เรา
อยู่ศรีเกษนะ
เออ
บ่มี เออแกมีไลน์แกอยู่ดิ เฮ้ยพี่น้อง ผมมองข้ามคันนี้ไปได้ยังไง รอบก่อนผมมาอยุธยาผมมาเบิ่งอยู่ครับเอ้ยผมบ่ได้เข้ามาเบิ่งแต่ผมมาเบิ่งแชมเปี้ยน คันนี้ผมก็มองข้ามไปเลยโดยที่ผมบ่เอะใจเลยกับป่าเราพอดีผมกลับมาจากราชบุรีครับผมเลยสิมาเบิ่งคันแชมเปี้ยนคือเก่าคิดว่าสิแวะมาเบิ่ง ก็เลยผ่านมาก็เลย เอ๊ะเอ้ยมันมีอยู่นี่หว่าก็เลยเลี้ยวลงมาเบิ่งครับเออมันก็ เฮามองข้ามไปได้จั่งใดวะ ดูครับดูอย่างเงี้ยแกยังสวยอยู่ไหมครับแกยังสวยอยู่เลยเบิ่งสายพวกหยังแต่ว่าสีมันเบิ่งบ่งาม แต่ว่าก็คือว่าเบิ่งสภาพแกน่ะสภาพแกได้น่ะ เออ สภาพแก ได้เด้นี่เฮียเรา
เออ
แพ้ก็มีซึมนิดหน่อยครับแต่ว่าสายก็ยังดีอยู่ แต่ว่าพวกนี้ก็ยังดีเบิดนี่
โอ้ กูลืม เบิ่งข้าวขาวมันใหญ่บ่ใหญ่เนาะนี่
อูพ่อขวางใหญ่อยู่นี่เรา เบิ่งไหมครับพวกกระบอกพวกสลักนี่แกยังสวยอยู่น่ะ นี่ปั๊มตัวนี้ปั๊มหยังอ่ะเฮียเหรอปั๊มไฮดรอลิกเด้นี่เออมีมาจากถังไฮดรอลิก เอ้าตัวนี้มันถังไฮดรอลิกตัวนี้ บ่แม่นถังน้ำมันนี่เหรอ
มัน
บ่แม่นถังน้ำมัน
มันยังใหม่ๆอยู่นี่
อันนี้โซล่าบ่นี่
บ่มันตัวเดิม
อันนี้ถังไฮดรอลิก เอาถังน้ำมันอยู่ไหนวะ
มันจะนี่
เพราะว่าสายมันลงจากนี่มันมาเข้าปั๊มนี่
โอ้ มันใหม่ๆอยู่
ใช้จริงๆอยู่ครับ เออ
มันก็คืออยู่
เฮาโทรถามแกบ่
เดี๋ยวถามเดี๋ยวก่อน
ส่งรูปให้เบียร์มันกันเนาะ เอ้า
เดี๋ยวเอาที่ แต่หมู่นี่บ่มีปัญหาหรอกเห็นบ่
เบิ่งครับเบิ่งจังซี่นี่
แม่มาโทรก่อนนี่แม่
รถขี้ลายเลยไหม
ฮะ จบคลิปก่อนเดี๋ยวจะถ่าย
เดี๋ยวรถคันนี้ขี้ลายเลยครับเบิ่งจังซี่ขี้ลายเบิ่งคือจังรถบ่นี่ไปเบิ่งจริงๆใกล้ๆแล้วรถแกยังสดน่ะ ก็คือสภาพแกดีนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวผมโทรถามช่างมันก่อนเด้อครับเด้อผู้ใดมีความรู้เกี่ยวกับรถคันนี้คอมเมนต์มาครับหรือว่าผู้ใดมีช่างดีๆ ผู้ใดมีช่างดีๆเคยใช้รุ่นนี้ก็ แนะนำมาได้นะครับพวก เกี่ยวกับพวกระบบอีหยังที่มันยุ่งยาก
งานได้มอไซค์ฮอดตายก็บ่ฟังเด้
ก็เท่านั้นแหล้ว อ่ะ ผู้ใดเคยใช้รุ่นนี้มีช่างดีๆเกี่ยวกับรุ่นนี้ก็แนะนำมาครับเออมีข้อดีข้อเสียหม้องใดผู้ใดเคยใช้ก็บอกมานะครับเดี๋ยวคุย โทรเช็คกับทางพี่ก่อนแป๊บนึงครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ